สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำโนนสูงนะครับ ผมพูดอีกรอบว่าบุ่งสวนผักก็ได้ บุ่งคืออ่างน้ำครับวันนี้วันที่ 28 เมษายน 63 ครับ นี่ก็พาหมา ลูกน้อง 3-4 ตัวนะครับ มาวิ่งออกกำลังกายมาเดินเล่น รีแลกซ์นะครับ รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ เวลาตอนนี้ประมาณ 6:30แต่ยังไม่มืดนะครับ 18:30 นครับ ก็มีคนมาวิ่งประมาณ 15 คนเดี๋ยวกะสายตานะวิ่งมาดูนะครับ อันนี้ก็มาน้ำยังแห้งนะครับ แห้งปาก ที่เห็นดินเกลือด้วยนะครับ เป็นดินเกลือด้วยนะครับ เนี่ยจะมืดตอนนี้ดูพระอาทิตย์นะครับ ใกล้จะตกแล้วนะครับ ขอแตะขอบฟ้านะครับ นี่มามู่มา ไปวิ่งยังลูกไปวิ่งไปเมี่ยงวิ่งยังไปเมี่ยงไป โอเคครับ เดี๋ยวไปวิ่งสักหน่อยครับสวัสดีครับ